เอาล่ะครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับอยู่รับช่อง TPGM Channel อีกแล้วนี่เรากลับมาอยู่กับ Path of Exile สอง อีกแล้วนะครับผมลืมไปเลยว่าว่า ต้องทำคลิปจับมดนี่หว่าวิธีจับมดเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับวิธีแรกก็คือการ tame นะครับก็คือการจับแบบมีชีวิตกับอีกวิธีหนึ่งก็คือจับแบบสกัดวิญญาณเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้หมดนะครับแต่ผมมองว่าเอาจริงๆอ่ะการจับแบบมีชีวิตอ่ะมันกิน พลังวิญญาณเยอะเกินไปนะครับแต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่การบริหารของแต่ละคนนะครับก็ไป มดนะครับหน้าตาจะชื่อแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนี่นะจะชื่อนี้นะครับจะชื่อ Frozen เอ่อไอตัวนี้อันนี้ครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็น unit ที่ดีที่สุดแล้วปะสำหรับสาย minion นะครับแม่งวิ่งไวด้วยวิ่งหน้าด้วยนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงนะครับก็ ตอนนี้ damage ของผมก็ สองแสน กว่ารวม buff ปาไป สามแสนสี่ ได้นะครับอันนี้ของน้อยนะเออของน้อยนะครับแต่ก็ถือว่าโหดมากๆของไม่ถึงดีไวซ์ด้วยซ้ำมั้งนะครับแต่ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะครับก็เล่นได้ไปดูนะครับวิธีแรกนะครับการผนึก specter นะครับก็คือการจับแบบตายนั่นเองนะครับก็จะหักพลังวิญญาณเป็นเป็นหน่วยนะครับก็แต่ก็จะหักเยอะนะครับหักเยอะแต่คุ้มนะครับอีกอันนึงนะครับนี่ตรงนี้นะครับกำลาบสัตว์ร้ายหรือว่าการ tame นั่นเองนะครับก็วิธีนี้ก็สามารถจับ specter ได้เหมือนกันนะครับแต่จับแบบมีชีวิตนะอ่าเดี๋ยวผมก็จะเรียนให้ดูส่วน map ที่เราจะไปจับมดนะครับก็ให้เข้า waypoint มาตรงนี้นะครับบทขั้นนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นะครับหมู่บ้านไคอาเลเวลหกสิบสองนะครับมันจะมี trick เล็กๆน้อยๆอยู่ในการจับมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็น trick อะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่ออ่ะเข้าไปก่อนนะครับนี่เป็นแบบนี้นะทุกคนป่ามอดไหม้ตรงนี้นะครับกดเข้ามา ในกรณีที่เราจะ tame monster การ tame monster คืออะไรก็อย่างที่บอกไปนะครับการ tame monster ก็คือการจับสัตว์หรือว่าการจับ monster ที่มีชีวิตอยู่นะครับไม่ใช่จับตอนตายนะจับที่ตอนมีชีวิตอยู่แล้วก็เราจะได้ buff ของ monster มาอย่างเช่น buff ตีไว buff วิ่งไว buff crit อะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลที่เขา tame เพราะเขาอยากได้ buff ให้มันวิ่งไวขึ้นแค่นั้นเองนะครับแต่การจับแบบ specter เนี่ยเราจะไม่ได้ buff นะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบนะครับแต่แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันดีต่างกันแค่ไหนนะครับไปบอกไว้ก่อนนะว่ามดมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราเผลอไปฆ่ามันเราจะจับแบบ tame ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกไปอ่ะถ้าเราฆ่ามดไปอ่ะเราต้อง remap แล้วก็เข้าใหม่เว้ยนะครับเพราะฉะนั้นแม่งเป็นปัญหามากต้องระวังให้ดีนะครับอันนี้เหมือนเป็นหลังปลอมนะครับ อ่ะเหมือนจะเจอแล้ว นะครับเหมือนจะเจอแล้วเหมือนจะเจอแล้วนะครับ ก็ อีกครั้งนะครับถ้าเราเห็นจุด checkpoint อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเห็นมดเรียบร้อยแล้วให้เราดู buff ก่อนนะครับให้เราดู buff ว่ามดมันมี buff อะไรบ้างเป็น buff ที่เราอยากได้หรือเปล่าถ้าเราไม่อยากได้แล้วก็กด remap ได้นะครับเนี่ยเรามีจุด checkpoint อย่างนั้นเราก็กดคืนชีพที่ checkpoint ได้นะครับแต่ก็ต้องระวังนะ minion เรามันอาจจะตีแรงนะครับเดี๋ยวผมปิด minion ก่อน minion ผมมันตีแรงเกินนะ ใช่ป่าวะ ต้องหาต้องสังเกตดีๆโอ้ตาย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 อันนี้นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้ว นะครับนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนะครับ เอ่อเอาไงดี เดี๋ยวผมขออนุญาตกดคืนชีพที่จุด checkpoint ก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สังเกต ผมไม่ได้สังเกตว่ามันมี mod อะไรบ้างนะครับมันมันต้องเร็วมากๆอะทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดทุกตัวเลย จะเหลือไว้แค่ skeleton ธนูตัวเดียวแล้วกัน นะครับผมกลัวมันตายไงประเด็นอ่ะ อ่ะมาแล้วนะครับเนี่ยสังเกตดูนะครับ เชี่ยงแรง โอ้ยมันตีแรงอ่ะทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ย skeleton ธนูผมมันตีแรงมากเลยอ่ะผมต้องรีผมต้องรีผมต้องรีเดี๋ยวเอาไม่ก่อนก่อนเอาไม่ก่อน แรงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพอ่ะสังเกตดูเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมดมดมันจะมี buff พิเศษต้าน chaos minion รับความเสียหายแทนนะครับอันนี้คือเราไม่อยากได้นะครับส่วนมากเขาหาอะไรบ้างวิ่งไว crit damage หรือว่าอะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะส่วนมากเขาหาวิ่งไวกันนะครับอ่ะเจอแล้วนะครับเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจอมดที่เราต้องการเรียบร้อยนะครับมีออร่าว่องไวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอ่อ เราจะหลบนะครับจะหลบก่อนนะครับหลังจากนั้นเรากด tame ใส่มันก่อนทีหนึ่งนะครับ อ่ากด tame ใส่มันนะอย่างนี้นะ เราเรากด skill tame ใส่มันเลยนะครับเรากด skill tame ใส่มันเลยจากนั้นเราก็กดเอา minion ออกมาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับอ่ะ อย่าตายนะทุกคนอย่าตายนะอย่าตายนะบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับเห็นไหม สังเกตดูช้าๆเมื่อกี้นะครับก่อนที่มันใกล้ตายอ่ะไอตัว tame มันวิ่งเข้ามาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่ผมให้ดูปะแรกที่เราจะ tame อ่ะก็ให้เรากด tame ใส่ตัวมดที่เราจะจับได้เลยจากนั้นเราก็กด minion ออกมากดตีนะครับพอเวลาใกล้ตายอ่ะไอตัวเราเราจะจับมันได้เองอ่าเนี่ยเนี่ยเราจับมันได้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกมี buff นะครับมีออร่าว่องไวมีหุ้มเกราะมีต้านน้ำแข็งมีเอ่อความเสียหายทุกชนิดนะครับสร้างสถานะแช่แข็งนะครับเราสามารถกดดูได้นะทุกคนเห็นไหมกด alternate ดูจากนั้นดูออร่าว่องไวนะครับ monster ออร่าเพื่อนในระยะนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับความเร็วในการไล่แล้วก็เพิ่มเคลื่อนที่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว minion ทุกตัวของเราจะวิ่งเร็วขึ้นตีเร็วขึ้นไล่เวทเร็วขึ้นนะครับตามจำนวนนั่นเองนะครับเห็นไหมมีหุ้มเกราะด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับส่วนมากเขาก็หาออร่านี้กันออร่าว่องไวนะครับ เห็นไหมมันจะทำให้ minion เราเก่งขึ้นเว้ย เออแต่ประเด็นก็คือนะครับมันจะกินพลังวิญญาณเยอะมากๆมันจะหักสำรองวิญญาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม สำรองวิญญาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หักไปเลยเนี่ยเรากดติ๊ก นะครับมันจะเป็นมดที่วิ่งไวมากเห็นไหมนี่เราจะได้ buff นี้นะครับสำคัญนะทุกคนต้องเป็น buff นี้เท่านั้นไม่งั้นแม่งไม่แรง อันนี้ยกตัวอย่างในกรณีที่เราเผลอฆ่ามดไปนะครับในกรณีที่เราเผลอฆ่ามดไปอ่ะมันจะไม่เกิดแล้วถูกต้องไหมก็ให้เราออก map ไปได้เลยนะครับเนี่ยให้เราออก map ไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องออกเข้าใหม่หรือว่าเราไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะกด remap อ่ะง่ายๆนะครับวิธีการ remap นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกไปพี่ๆใน stream สอนมานะครับกูก็ไม่ได้รู้เองหรอกบอกไว้ก่อนทำไมต้อง remap นะครับสมมุติในกรณีที่เราออกมาจากป่ามอดไหม้แล้วถ้าเรากดเข้าไปอีก map มันจะไม่รีนะครับ map มันจะไม่รี map มดมันจะตายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราออกมาแล้วเราต้องกด remap เข้าไปนะครับกด Control นะครับจากนั้นกดคลิกซ้าย นะครับจากนั้นกดใหม่ตรงนี้นะครับอันนี้คืออันเก่าที่เราเข้าไปแล้วถูกต้องไหมนะครับมดมันตายไปแล้วนะครับก็ให้เรากดใหม่ตรงนี้พอเราเข้าไปปุ๊บมดมันก็ยังอยู่อ่าประมาณนี้นะครับง่ายๆเลยเหมือนจะเจอแล้วหรือเปล่านะครับโอเคเหมือนจะเจอแล้ว เนี่ยแล้วก็ฆ่าได้เลยนะครับ เนี่ยฆ่าได้เลยนะครับ แบบนี้เห็นปะ อย่างที่บอกไปนะครับในกรณีที่เป็น skill ของเอ่อผนึกวิญญาณเนี่ยก็สามารถฆ่าได้เลยแล้วก็จับนะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเอ่อ Frozen นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ
起きろ。
เรียบร้อยนะครับก็ได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะกินพลังวิญญาณเก้าสิบเก้านะครับหน่วยนะไม่เหมือนตัวเทมนะครับในตัวของเทมเนี่ยมันจะกินพลังวิญญาณไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับว่าจะเล่นตัวเทมหรือว่าจะเล่นในตัวของตัวสกัดวิญญาณนะครับมันก็ดีหมดแหละถ้าพอไปเลเวลสูงๆมีของเยอะๆเนี่ยมันมีตัวสำรองพลังวิญญาณเยอะนะครับเล่นตัวเทมสักตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็เล่นตัว ของ สกัดวิญญาณด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับของเราว่าของเราจะดีหรือไม่ดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ minion การจับมดแบบง่ายๆนะถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยสำหรับทุกคำแนะนำที่แนะนำกันมานะครับก็ มันอ่ะผมบอกเลยสายนี้แม่งมันนะครับแถมมดแม่งแรงด้วยไงประเด็นอ่ะเออมดแม่งแรงด้วยนะครับก็ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายผมลืมบอกนะครับว่าไอตัว ตัวสกัดวิญญาณนะครับไอตัวไอตัว specter หรือว่าตัวการ tame ผมลืมบอกนะครับไอตัวที่เราจับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น tame หรือว่า specter เนี่ยเราไม่สามารถเดลให้เพื่อนได้นะครับมันจะผูกกับบัญชีเรานะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสำหรับคนหลายคนบอกว่าทำไมมันเดลไม่ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับมันเดลไม่ได้เด้อ